เจ๊นงค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดังแท้มุกดาหารนั่น
ค่ะ
เก็บทรงไม่อยู่
เสียงดังๆเด้อ
เดี๋ยวส่งให้อยู่
งวดที่แล้วแตกจักโตเจ๊
ห้องเลยห้องเลย
งวดที่แล้วแตกสามตัว
อื
ค่ะ
อ๋อสามตัว
ม แตกสามตัวแตก
แตกสามตัว
แม่นค่ะ
ตัวใดจ้ะ
ให้ไปนั้นแปดโอ้ยห้าแปดสอง
ห้าแปดสอง
แม่นค่ะ
มันออก
ออกแปดสองแปดห้าสอง
มันกลับกันแต่ว่าเขาสาม
เข้าตัวโต๊ด
กลับกัน
แม่นจ้ะ เข้าตัว
แสดง
จักงวดละเจ๊
งวด งวดอันนี้นะงวดที่เก้างวดที่แตกเนี่ยค่ะ
อืม
งวดที่เก้าแล้ว
เขาถือลายบอ
หลุดหนึ่งงวด
ถือจักแสน
เรื่อยเราถือเก้าแสน
เจ้าของได้บ่
เจ้าของบ่ได้
คือบ่ซื้อ
ได้พ่อได้อยู่ได้กินนะสิไหมคะบ่ได้ได้หลาย
อ๋อบ่ได้ซื้อต้องเพิ่นหลาย
จ้า
เพิ่นซื้อหลายบ่ออก
อันซื้อหลายบ่ออก <laughs> ย่านคัดดวงเพิ่นแหม
เออ
ค่ะงวด
รอบแรกนี่คือปล่อยมาก่อนสองตัว
แม่นจ้ะ
อืม
เพิ่นให้มาก่อนสองสองตัวสามคู่ แล้วก็เลขวิ่ง เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าสู่งวดอยู่คันผู้ใดมักวิ่งเนาะค่ะ ส่วนมากเพิ่นจะให้เข้าน่ะเลขสองตัวแต่ว่างวดนี้คือเด็ดกว่าหมู่เลยงวดที่วันที่หนึ่งที่ผ่านมา
อืม
เข้าสามตัวเป็นเลขลับพี่สาวส่งมาจากมุกดาหารเนาะค่ะ นี่คืองวด งวดนี้เพิ่นน่ะให้มาสองตัวก่อน เพิ่นย้านมันอั้นเพิ่นว่าอย่าปากแรงเพิ่นว่า อันนี้ก็งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วมื้อนี้คือ
ใส่ให้พวก
เพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่มื้อวานนี้อดบ่ไหวอยากบอกเนาะค่ะ ที่แรกนัดวันที่สิบสี่
จ้า
จ้ะนัดวันที่สิบสี่สิงหา
บ่ขึ้น
ได้ก่อนบัดนี้
วันนี้ แม่นค่ะ ได้ก่อนก็เลยปล่อยวันที่เก้า
เป็นจั่งใดมัน คันปาก
คันปากคันแข้วอยากบอก
อยากบอกแฮง
เก็บไว้บ่ได้อยากบอกแรงอยากบอกแต่มื้อวานพู้นเดะความจริงน่ะ
มันได้แล้วเนาะ เออ
อืม
จ้ะ
ก็ยังไม่มีใครรู้เลยนะครับ
ยังไม่มีใครรู้
ครับ ก็เก็บไว้ จนนอนไม่หลับ
เก็บไว้ ค่ะ นอนบ่หลับ
นำมาฮอดวัดแม่ชีเลยบ่ค่ะมื้อนี้
แม่นจ้ะ
อื
มาเฮ็ดบุญกับพี่เบิกทรัพย์เนาะค่ะ
ม
มาวัดแม่ชี
ถวายชุดแม่ชี
ค่ะ
ค่ะ
ถวายชุดถวายน้ำแล้วก็หลายอย่างอยู่
อืมฝันดีบ่งวดนี้
ค่ะ ทีมงานพามา งวดนี้ก็ถามว่าฝันบ่ มันบ่ค่อยได้ฝันน่ะค่ะ เพราะว่า
อืม
ปวด อั่น แก้ม ปวดแก้มข้างนี้มันบวมแหม
อืม
คันปวดนี่จั่งใดเลขก็สิเข้าอยู่เด้องวดนี้
แม่นบ่
แม่นค่ะ ปวดมาหลายงวดแล้วเดะ เข้าซุงวดแหม
อืม
แม่นปวดแขวอยากบอกเลขบ่คะ
งวดที่ จั่งว่า อั่น สงสัยสิเป็นทุกขลาภบ่ซั้นเดะ
อืม
จ้า
แตกสามเลยเนาะบัดเนาะ
แตกสาม
แต่กี้แตกสอง
ค่ะ
โอ้สะอ่อนเนาะเสียแล้วก็รวยแล้วเนาะบัด
แม่น จ้า ตั้งแต่ อั่น ตำบักหุ่งนั่นก็แตกสองมื้อติดแล้วเดะ
เนาะเป็นดวงขึ้นว่าซั่นเถาะ
แม่นค่ะ หรือเป็นนำเปิดดวงก็บ่จัก แต่ว่าเทิงเจ็บแข้วพร้อมนั่นนะ
เออ FC อยากเปิดดวงนำอยู่ค่ะเฮ็ดจั่งใดน้อว่าซั่น
เจ็บหม้องนี้ ค่ะ ก็จั่งโทรมาหาหนูก็ได้เนาะค่ะ
เออบอกเบอร์โทรแหน่เบอร์ใด
เดี๋ยวสิบอกให้ฟัง ศูนย์แปดสามเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดหกสองศูนย์ค่ะ
เอาเอาอีกรอบเบอร์โทร
ศูนย์แปดสามเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดหกสองศูนย์
อืม
ค่ะ ว่าเพิ่นให้ไปกินตำบักหุ่งก่อน ไปเอาทุนไว้ก่อนเพิ่นว่า
เออได้จักงวด
งวดมันติด มันติดกันสองงวดเลย
อื
ค่ะ
มสำหรับตำลาวก็แม่นคือกัน
จันทร์พุธบ่
วันพุธศุกร์บ่
จันทร์พุธศุกร์มันเข้าพุธศุกร์
จันทร์ โอ้มันเข้าวันพุธกับวันศุกร์
ค่ะ แม่นจ้ะ บัดนี้ มื้อคืน มื้อคืนนี้เพิ่นก็บอกมาอยู่ เอื้อยบอกมาอยู่ว่า ปล่อยไปโลด ปล่อยสามตัวไปเลย ค่ะ
คือไม่ต้องรอวันที่สิบสี่แล้ว
ไม่ต้องรอค่ะ
ปล่อยก่อนเลยได้มาก่อนปล่อยก่อนเนาะ
แม่นผู้มีดวงเพิ่นสิได้จ้ะ
ครับ
ผู้มีดวงผู้เพิ่นได้เบิ่งในคลิปได้ติดตามเรานี่เพิ่นสิถูกเอง คันผู้ใดบ่ตามก็บ่ถูกจั่งซี้นะ
ครับ ตอนแรกว่าจะปล่อยวันที่สิบสี่
แม่นค่ะ
ปล่อยก่อนนัดเลยเก็บทรงไม่อยู่
ค่ะ เก็บทรงไม่อยู่ ปล่อยอยากปล่อย
อยากบอกว่าขั้นแก้วว่าเจ๊
เออ มันคันบ่ปากเนี่ย
อื้อมันคันยิกๆๆ ค่ะ อยากบอก
โอ้
บอกไปโลด
รับมุกดาหาร
เพราะว่าอั่น ซุงวดหนูก็เพิ่นให้มาเป็นชุดเต็ม แล้วก็บ่มีโค้งสุดท้ายหั้นนะ
จังไดจังไปหูจักเพิ่นเกาะความเป็นมา
ความเป็นไปเป็นมานี่เลาเป็นลูกพี่ลูกน้องอะแหมค่ะ แต่กี้หนูก็มีน้าอยู่หั้นเนาะ
อืม
เพิ่นเป็นญาติกันกับน้าหนู เพราะว่าน้าหนูนั้นเสียแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นเบาหวาน เพิ่นก็เลยเสีย ก็เลยไปรู้จักกับเพิ่นอยู่หั้นล่ะ ก็เลยติดต่อกันอยู่บ่เซา บัดนี้เอื้อยเลาก็ไปถืออาจารย์อาจารย์หนึ่ง บัดทีนี้เลาก็ได้เลขมาเลาก็ให้แต่นงผู้เดียวหั้นนะ เว้าง่ายง่ายซะ เที่ยวส่งมาให้อยู่ก็เลยเห็นว่า
อืม
เอ๊ คือเข้าดีแท้ ลับมุกดาหารนี่ เลขทางอาจารย์เอื้อยนี่เข้าดีเนาะ ก็เลย ที่แรกก็เบิ่งก่อนล่ะ แล้วค่อยพึ่ง พึ่งมาออกช่องประมาณสองสามงวดนี่ล่ะค่ะ
เข้าทุกงวด
แม่นค่ะ อาจจะเป็นเข้าตัวรองแหน่ แล้วก็บ่ได้สิว่าเป็นตัวเน้นไปตลอดจั่งซี้แหมค่ะ มีตัวรองแหน่
อืม
ตัวเน้นแหน่จั่งซี้ค่ะมักเข้า
อืม
มักเข้านี่ เข้าเลขวิ่งนี่เข้าซุงวด แล้วก็เข้าสองตัว
อืม
งวดนี้จังกว่าหมู่ งวดนั้นเพิ่นถูกสองตัวนี่เพิ่นได้สองแสนกว่า บัดนี้งวดนี้สามตัวนี่เพิ่นได้เก้าแสน
โอ้ได้คักเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
สะอ่อนเพิ่นเนาะมันถือหลายงวดแล้วแม่นบ่
ค่ะ ก็เลย โอ๊ย เห็นแนวทางอ้ยากเอามาบอก
โอ
FC เดะ อยากให้ FC ได้นำ
อืม
ค่ะ
ตัวตัวใดนอที่เพิ่นถือ
ของ
อืม
ตัวที่บ่ถูก52งวดนั้นตัวใดรึจำบ่ได้มันหลายงวดแล้วเนาะ
แต่ล่าสุดนี่คือแปด สองห้า
ค่ะ ล่าสุดนี่ 825
ถือสามตัวโต๊ด
สามตัวโต๊ด
ก็เลยได้หลาย
สามตัวโต๊ด จ้า
กลับไปกลับมาเลขต้องกลับไปกลับมา
เพิ่นกลับไปกลับมา มันสิเป็นตัวตรงแม่นบ่
จ้ะ
กลับ จ้า นั่นล่ะ
เจนงมั่นใจบ่งวดนี่คิดว่าบ่
คิดว่ามั่นใจ
สิถือบ่งวดนี้
ถูกค่ะ ถูกอยู่งวดนี้
เอาเอาให้ถือให้ดังเด้องวดนี้แตกสามตัวคือเก่าแน่
จ้า บ่ถูกจั่งใดเนาะก็เบิ่งมาเรื่อยเรื่อยถูกตลอดแหม
เออ
อืม
คันคนบ่ถือได้เฮ็ดจั่งใด
คนบ่ถูกคันอยากถูกก็เบิ่ง
มาเปิดดวง
เปิดดวง เสริมดวงค่ะก็อยู่มันเป็นค้วามเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ
เออ โอ ค่ะ
ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำ ก็ผู้ใดเชื่อก็จั่งเปิด คันบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเบิ่งไปก็ได้จั่งซี้น่ะค่ะ
อืม
อยากเห็นแล้วอ่ะเจ๊นง
ฟังมาโดนแต่อยากเห็นในบาทนี่
อืม
อยากเห็นแล้วแม่นบ่
โตใดน้ออยากเห็นแล้ว
เออ โชว์เลยได้ไหม
โชว์ได้
อยากเห็นแล้วพี่
เออ
ค่ะเปิดเผยไม่กัก
น้อง
ไม่กักเนาะวันนี้เนาะ
จ้าบ่กักบ่กัก อยากให้ได้นำกัน
อันนี้สุดสองตัวกับสามตัวร่วมกันได้เตะ
อืม อันนี้
แม่นค่ะ
อันนี้ลับมุกดาหารพี่
โอ
ให้
น้อง
้มาแล้ว
รวมกันเลยค่ะ
ลับมุกดาหารนะครับผม
มาแล้ว
จ้า
อืมจะไล่โค้ง
ลับมุกดา
เอาเที่ยเที่ยเที่ย
แล้ว
หาร
ละอันอันเนาะอันผู้ใดก่อน
อืม
แรกว่าจะปล่อยวันที่สิบสี่
เป็นจังได
แต่ว่า
ไม่ต้อง
เจ้
อดใจ
รอแล้ว
กั้นแขวติ
ไม่ได้
คันแข้วอยากปล่อย
กันเสีย
ปวดแข้วหลายยังว่าจนคางบวมเนี่ย
ปวดแขวละ ปวดปวดแขวอยากปล่อยติเจ้
ปวดแข้วอยากปล่อยหลาย
บ่ไหวแล้วติเอาสไลด์ไปหาเพิ่นนำ
จ้าบ่ไหวแล้ว
คันปล่อยแล้วก็
บัดนี้
จ้า
สิเซาปวดแล้วครับมื้อแลงบัดนี้
จ้า
อืมห้าเจ็ดหก
ปล่อยก่อนนัด
คัน
บ่
เลยเนาะ
ปวดจั่งซี้จั่งใดก็สิเข้าอยู่เด้อ
ห้าเจ็ด
สาม
ห้าเจ็ดหก
หกกับห้า
ตัวเน้นเพิ่นในช่องสี่เหลี่ยมนะคะไปตัดเอาสองตัว
รับมุกดาหารเลยค่ะรับมุกดาหาร
ผู้ใดอยากได้สามตัวก็จัดสามตัว
ห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดเก้า
ค่ะ
เก้าห้า.